เนี่ยเนี่ยนี่ครับน้อง นี่ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ฮะ เอาอะไรอ่ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง LoNGDIx Channel นะครับวันนี้นะฮะเราจะไปแกล้งคนโดยการเข้าไปจู่โจมและสัมภาษณ์เขานะครับไปดูปฏิกิริยากันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงยังไงนะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง LoNGDIx Channel กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไป น้องน้องน้อง เอาเลยครับ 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 เอาเลยครับ
พี่ให้ผมทำอะไรอะ
เอาเลยครับ
ฮะ
เอาเลยครับ เนี่ย นี่นะ เอาเลยครับ
อะไรคะ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
อะไรอะคะ
เอาเลยครับ เนี่ยเนี่ยนี่ครับน้อง นี่ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เอาอะไร เอาเลยคะ
เอาเลยครับ ตกใจไหม ตกใจไหม เอออันนี้พี่ถ่ายคลิปรายการแกล้งอยู่ไง
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุก น้องครับน้องครับน้องครับ เนี่ย เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ฮะ เอาอะไรอ่ะ
ยังไงอ่ะ คือให้ให้ให้ทำอะไรอ่ะ
เอาเลยครับ
กูว่าพี่เขาแกล้งมึงกูรู้แล้วกูจับไตได้แล้วแกล้ง นี่ดอกกูรู้แล้ว เขามาจากช่องไหนช่องนึงอ่ะ กูรู้แล้วอยู่ดีๆไม่เดินมาแล้วก็ยื่นไมค์อ่ะกูรู้เออ
อันนี้เป็นคลิปแกล้งเนาะ
รู้แล้วเออกูกูก็ยืนอยู่ตั้งนานเออกูรู้แล้ว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ น้องครับน้องครับน้องครับนี่ครับนี่แหละครับนี่แหละครับ นี่ฮะ
ครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ คือหลุดขำเอง หลุดขำเอง
ผมมาไม่ให้มันเป็นเก่าเลย
อันนี้ฝากฝากช่องด้วยนะน้องอันนี้ช่อง LoNGDIx Channel ช่องมาแกล้งครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ทำไมอ่อนจังเลยฮะ
มันมันติดค้างมาจากเมื่อกี้ไง เหมือนเครื่องมันยังร้อนอยู่อ่ะ มันก็เลยสตาร์ทติดง่าย ว่าไงคะชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรครับแปนเจแปน เจแปนเอาไม่ได้อยู่เวิร์กพอยต์แล้วเหรอเจแปน
อืม
เละเละโอ้ยโอ้ยกี่ปีแล้วฮะ เก้าเดือนเองนะฮะ นี่เก้าเดือนน่าขยำมากเลยนะ อย่างงับพ่อนะลูก อย่างงับนะลูกนะ หันตูดให้อย่างนี้ หันตูดให้อย่างนี้อื้อ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
จังไรจริงๆบ๊ายบาย ลุงฮะลุงลุง
ช่างเหล็ก
เนี่ย
ว่า
เนี่ยฮะ เอาเลยครับ
อะไรครับ
พูดเลยครับ
อืม ไม่รู้พูดอะไรเลย <laughs> ไม่รู้พูดอะไรครับ
คุณก็น่ารักดีหรืออะไรก็ว่าไปดิเนาะ
เออ ไม่รู้ดิบอกหาอะไรกินหน่อย <laughs> เอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ผมว่ามาตลาดเนี้ย
มาตลาด <laughs> หาอะไรหามารับทานหน่อย
เพื่อมาหาอะไรรับทานเนี้ย ได้ป่ะ
ครับผม
นะ ผมมาหา
ได้เลยครับ
ครับผมมารับ
อืม
แต่ที่ตลาดเนี้ยมาซื้ออะไรจับจ่ายใช้สอยได้เลยทุกอย่างมีครบ คุณสะดวกซื้ออะไรได้มี แม่ค้าบริการดีทุกอย่าง ขอบคุณครับ
นะของครับ เอาเลยครับไม่รู้จะคุยครับ <laughs> เอานะ โอเคแค่นี้นะครับ
ครับ ผมขอบคุณเหมือนกันครับ
Nope. No, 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 no.
ให้ผม ผมไม่รู้อะไรจะ พูดว่าอย่างไรอะเนาะ ผมพูดไม่ถูกอ่ะ
พูดเก่งมากเลยครับพี่พูดเก่งมากเลยขอบคุณมากนะครับ
ฮะ
ครับผมเอ่อ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่เขาพูดเก่งมากเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะทางตลาดเราก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นี่ฮะแล้วนะฮะ นะฮะเอาเลยฮะ
ว่าไงครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
<laughs> ไม่รู้อะไรเนี่ยคืออะไรครับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกครับ
อ๋อความรู้สึกร้อนวันนี้
ว่ามาเที่ยวตลาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ดีไหมดีครับ
ดีใช่ไหมฮะคนแต่คนคนเยอะไหมครับวันนี้
ดี ก็เออถือว่าดีกว่าเมื่อคืนอีกเมื่อคืนผมก็มาอยู่ดีกว่าเยอะกว่า
ของจับจ่ายใช้สอยวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะร้านค้า
ดีอ่ะอ่าดีมากเลยเยอะดีวันนี้เยอะกว่าเมื่อวานอีก
อ๋อ อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับ
ครับ
ดูดูเหมือนเขาจะไม่เล่น ดูแล้วเหมือนเขาจะไม่เล่นกูต้องเล่นก่อน โดน น้องฮะน้องน้องน้องเนี่ย นี่เลยฮะเอาเลยฮะ
ครับ
เชิญเลยฮะ
อะไรเหรอครับ
เอาเลยฮะ
ขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรเหรอครับ
เอาเลยครับ มาแล้วครับ มาเลยครับ
พี่ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันนั้นนี้
นะครับ
Nope.
Two thousand years later.
ไปแล้วนะครับพี่
น้องไปแล้ว โอเคฮะวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็มีลั่นกันไปหลายคนนะฮะสำหรับคนที่โดนถามคำถามนะก็จะยืนงงประมาณว่า อะไรกู ประมาณนี้นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง LoNGDIx Channel กันด้วยนะครับถ้าคลิปไหนอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะใต้คลิปได้เลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะจะได้ไม่เครียดไม่ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย